สวัสดีค่ะ เราจะมาเก่ง reading ด้วยกันนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามนะคะอ่าพี่ลินจีนะคะ จากเพจ Ink Prep นะคะ ก็อยากจะมาอ่าช่วยๆทุกๆคนให้เก่ง reading ขึ้นไปอีก คนที่เก่งแล้วก็จะต้องเก่งขึ้นไปอีก คนที่ยังไม่เก่งเราก็จะต้องมาเก่งกันนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องอะไร อย่างแรกเลยถ้าเกิดผู้เรียนตามพี่ลินจีมาจะรู้ว่าอันแรกคือเราต้องอ่านนะคะ แต่เราอ่านเป็นยังไงคะเด็กๆ หรือน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ อ่านแบบยืดเสียง แล้ว main idea เป็นยังไงคะ main idea ต้องยาวเป็นประโยคไม่มี keyword นะคะ ต้องเป็นประโยค ถ้าเกิดผู้เรียนคนไหนทำได้อย่างน้อย สอง ข้อเนี่ยนะคะ คะแนนเนี่ยรับรองค่ะ ขยับแน่นอนนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่สอง ประโยคที่สาม อย่าลืมนะคะ ถ้ามีการกล่าวซ้ำเรื่องเดิมแปลว่า main idea กำลังจะโผล่ออกมาแล้วนะคะ choose เลือกอ่านอย่างนี้ไปเลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราจะต้องพยายามอ่านทุกตัวนะคะ แล้วเขียนไปด้วยกันนะคะ เพื่อเวลาเราเขียนเนี่ยเราจะได้กลับมาดูภาษาไทยนะคะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆเนี่ยอ่านไปแล้วเรื่อยๆนะคะ แล้วกลับมาดู อ้าว กลับมาดูเป็นภาษาอังกฤษเป็นไงคะ สมมติพี่ลินจีอ่านอ่านอยู่กลับมาอ่านเป็นภาษาจีน ก็ต้องแปลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาอ่านเป็นภาษาไทยก็ง่ายกว่าใช่ไหมคะ เลือกผักที่เอ่ออะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกนะคะ ต่ออากาศนะคะ consult แปลว่าถามปรึกษา the seed packet for planting instructions อ่ะ ไม่เป็นไร แปลว่าไอ้ถามอีนี่นะคะ ทำไมใช้คำหยาบจังเลยคะพี่ลินจีอันนี้เป็นเอ่อเพจการศึกษาก็ไม่มีอะไรค่ะ อีนี่คือการปล่อยวางนะคะ ถ้าเกิดสมมติน้องๆจะพยายามไปหาว่าเอ่อถาม seed packet สำหรับ planting instructions มันจะแบบโอ้มันมัน overwhelm อ่ะมันมันมากไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือเลือกผักที่เอ่อ suitable นะคะ ก็คือที่เหมาะสมกับอากาศ แล้วก็ถามอีนี่นะคะ plant ปลูก ประโยคที่สองคือปลูก ปลูกผักนะคะ ผักในในนี้ใน spot ที่ได้รับเห็นไหมคะ อ่านไปเขียนไป ถามว่าบางคนนะคะ ที่เรียนแล้วบอกว่า พี่จีคะหนูเขียนหนูทำไม่ทัน เชื่อพี่ลินจีนะคะ การทำ reading นะคะ ยิ่งทำยิ่งเก่ง เช้าวันนี้วันหน้าก็เร็วนะคะ plant ปลูกผักใน spot ที่ได้รับเอ่อหกชั่วโมงนะคะ เขียนโง่ๆอย่างนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดว่าฉันจะต้องเขียนเก่งนะคะหกชั่วโมงของพระอาทิตย์ สังเกตไหมคะว่าประโยคที่หนึ่งและประโยคที่สองเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องเดิมเลย ใช่ค่ะ มันพูดเรื่องผัก แต่อย่างที่พี่ลินจีบอกไปว่าอะไรคะ ว่า Main Idea จะต้องมาเป็นประโยค ตอนนี้เราพูดผักแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ อันที่ห้าเราหาหอรมอตัวร่วม สมมุติว่าผู้หญิงนะคะ A เป็นผู้หญิง B เป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อ A กับชื่อ B เป็นชื่อที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นศัพท์เดียวกันที่เราเห็นใช่ไหมคะ แต่ว่า A กับ B เนี่ยเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นหอรมอตัวเรื่อมตัวร่วมของ A และ B ก็คือผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีผักแล้วนะคะ ผักอันแรกเขาบอกว่าเลือกนะเลือกสิ่งที่มันเหมาะเอ่อผักที่มันเหมาะสมกับอากาศ อันที่สองคือเราปลูกผักนะคะใน spot ที่ได้รับแสงอาทิตย์ทุกๆวันนะคะ ถ้าเกิดใครคิดไม่ออกไม่เป็นไรเลยเอาสองประโยคนี้ไปตัด choice แต่ถ้าเกิดสมมติใครคิดออกก็ลองมาดูสิคะว่ามันคล้ายๆกับว่ามันต้องอะไรกับผักนะคะ เออ มันก็ต้องเหมาะสมกับอากาศแล้วมันก็ต้องได้รับ หก hours ของพระอาทิตย์ อ่ะ สมมติเรารู้สองประโยคนี้ เราลองมาดูสิคะว่าประโยคไหนที่สามารถคุมได้ว่าเราต้องเลือกผักที่เหมาะสมกับอากาศนะคะ แล้วก็จะต้องผักอันเนี้ยการปลูกผักอันเนี้ยจะต้องได้รับแสงแดดอย่างน้อย หก ชั่วโมงค่ะ อ่ะ ถ้าคุณตอบข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณตอบข้อที่หนึ่ง คุณต้องตอบว่าดินส่วนใหญ่ไม่เหมาะสมในการอะไรสักอย่าง แต่มันมีวิธีอ่าพัฒนามันนะ ถ้าตอบที่หนึ่งจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องของดินส่วนใหญ่ไม่เหมาะสมกับการปลูก แต่มันมีวิธีที่จะช่วยมันได้นะคะ ก็คือจะต้องมีคุมหมดเลยว่าเออดินส่วนใหญ่มันไม่เหมาะสมนะเฟ้ยนะ มันจะต้องมันแล้วมันก็มีวิธีที่มันจะพัฒนามันนะ เพราะ it คือ soil เพราะฉะนั้นนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาดินเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อสอง ข้อสองค่ะ ข้อสอง plant your vegetable นะคะ เตรียมผักของคุณเพื่อที่ว่าจะได้รับ อ่า แสงอาทิตย์เพียงพอและน้ำเพียงพอ ฟังดีๆนะคะ เตรียมผักของคุณนะคะ พืชของคุณเนี่ย เพื่อที่มันจะได้รับแสงแดดเพียงพอ อ่ามันก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องแค่เตรียมผักของคุณเพื่อที่จะรับแสงแดดและน้ำเพียงพอนะคะ ซึ่งในนี้ที่เราอ่านเมื่อกี้ใช่มันมีแสงแดด แต่ว่าอันข้างหน้ามันไม่ได้มีแสงแดดกับดินนะนะเขาแค่บอกว่าเตรียมให้เหมาะสมกับอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองไม่ได้ เป็นไงคะ ไม่มี keyword จริง ไม่มี keyword จริงนะคะ ถ้าเกิดน้องๆมัวแต่ติด keyword นะคะ พี่ลินจีบอกเลยค่ะว่ามันเศร้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆน้องๆอ่านออกถูกไหมคะอ่ะนี่เรามาลุ้นกันค่ะว่าข้อต่อไปเนี่ยจะเป็น main idea หรือเปล่านะคะ อ่ะข้อสามคือ to create เพื่อที่จะปลูกสวนนะคะ พยายามที่จะหา condition ที่ดีที่สุดก็คือ optimal ที่ดีสำหรับพืชของคุณ สังเกตไหมว่าข้อสามมันดูแบบ มันดูยากอะแต่อยากจะบอกเลยว่าเทคนิคที่หกของการทำข้อสอบ reading คือตัด choice เราไม่ได้จะมุ่งไปหาสิ่งที่ถูก เพราะสิ่งที่ถูกมักจะเป็นข้อที่ดูกำกวม แต่เราจะไปตัด choice เพราะสิ่งที่ตัด choice ได้เนี่ยมักจะแบบฟันธงไปเลยว่า เฮ้ย ข้อนี้ยังไงก็ไม่ใช่นะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ C cat ถ้าใครมี ปัญหาข้อสงสัยนะคะ หรือว่าต้องการเรียนเพิ่มอะไรก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ทางเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ